สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา พบกับน้ำพริกขี้เกียจนะครับวันนี้ มาเรามาดูขั้นตอนกันนะครับว่าน้ำพริกขี้เกียจนี่ทำยังไงนะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยครับมีน้ำปลามีผงชูรสมีพริกป่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ถ้วยใส่พริกใส่น้ำปลาใส่ผงชูรสหนึ่งใบ ตามมาเลยครับ ผงชูรสนะครับผม คนอย่างคนตาบอดส่วนใหญ่เขาก็จะฉลาดนะฮะ ใช้ขวดไม่เหมือนกันนะฮะ เนี่ยฮะ เพราะว่ามันง่ายต่อการสังเกตนะน้ำปลาก็ ก็คือน้ำปลานะฮะฝา ฝากับเกลียวก็คล้ายๆกันแต่คอขวดไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ ผมก็จะใช้ช้อนกาแฟนะฮะก็จะตักผงชูรสนะฮะมันจะได้ไม่เยอะเกินไปผมจะไม่ทำเหมือนคนปกตินะฮะไม่ใช้ช้อนโต๊ะ หรือช้อนกินข้าวนะ ได้มาแล้ว นี่ฮะ ลองพูด
ซื้อหมูเลย
ฮะ
ซื้อหมูมา
ซื้อหมูมาใช่
ไปสั่งแล้วโอ้ยหมูนั่นนี่วันไหนตัวเนี้ย
ซื้อหมูก็ อืม ซื้อหมูก็ต้องกินหมูสิ
อืมซื้อปลามาผมไปซื้อหมูต้มมาสี่สิบบาท
อืม อ่าพริกครับใส่ลงไป อืม อ่าตามด้วยน้ำปลา อืม ใส่น้ำปลานะครับ เราก็จะมีถ้วยใบเล็กๆนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ใช้นิ้วลองดู เห็นไหม จะเอาเยอะแค่ไหนก็ได้ฮะใส่ตัวนี้ อืม อืมเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ฮะแล้วก็เทลงไป ตรงนี้วัดดูนะ อืม ไม่พอใจเทอีกแล้วฮะ เนี่ยถ้วยตวงฮะ คนเราทำอะไรก็ต้องมีหลักการมีแนวคิดนะครับ ไม่ใช่ว่าทำมั่วๆอย่างที่ใครๆคิดนะครับ นะเสร็จแล้วฮะ แล้วเราก็คนนะ คนก็ไม่แตกต่างคนปกติหรอกครับ คนเหมือนคน ปกติคนนะฮะ คนไปเรื่อยๆจนกว่าเสียงมันจะเริ่มเบาลงเสียงน้ำตาลไอ้เสียงผงชูรส กับ แค่เสียงผงชูรสนะฮะพริกป่นมันคงไม่ละลายฮะ เนี่ยฮะ เสร็จแล้วครับ ส่วนหมูเขาก็อยู่ในถุงนะฮะ <coughs> ซื้อมาเยอะหน่อยนะฮะผมก็ จะทำการแบ่งนะฮะแบ่งไว้กินนะฮะ นะ ใช้ความใช้ความชำนาญของตัวเอง แบ่งหมู มือก็ไม่เปื้อนนะฮะอย่างเงี้ยเนี่ย อืม น้ำจิ้มเขาก็มีมาให้นะฮะแต่ผมชอบแบบของผมนะฮะ ผมเลยเอาไว้เผื่อได้ใช้อย่างอื่นนะฮะ อ่า ต่อไปผมก็ไม่ใช่คนสกปรกนะครับ ผมก็เป็นคนชอบสะอาดเหมือนกันกับคนอื่นนะฮะ แตงกวาใส่จานใส่ถ้วยไว้ นี่คือถั่วฝักยาว ที่เหลือก็เก็บไว้ครับ อืม เดี๋ยวนี้ตำถั่วนะฮะ <coughs> นี่ฮะ ไป ไปล้างกันเถอะครับ อืมเป็นไงฮะ ล้างยังไงก็สะอาดเหมือนเดิมนะน้ำนะ ไม่ต้องหักแล้ว นี่ อืม พร้อมที่จะกินแล้วฮะ แต่ คนตาบอดส่วนใหญ่ก็จะรอบคอบนะ เขาทำเสร็จเขาก็จะเก็บทันที
The time now is seven o'clock.
เจ็ดนาฬิกา น.
อ่า เก็บให้หมดฮะ อะไรที่มันเป็นสิ่งกีดขวางก็ล้างให้หมด น้ำปลาเราไม่ล้างเปล่าๆนะใส่สไลด์ฮะ อ่า เนี่ย เปิดประตูรับลมก่อนเพื่อนทุกคน รู้สึกว่าอบอ้าวนะฮะเพื่อนๆ แน่เรามาเจอ เรามาเจอต้นดอกสโหนนะฮะแต่ ดอกยังไม่เยอะนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ เราต้องไปดูข้าวว่าข้าวสุกหรือยังครับ คนตาบอดดูยังไงฮะนี่ฮะดูนะฮะชึบ นี่ ฮะเม็ดข้าว นี่ฮะ เพราะเรามองไม่เห็นนะเนี่ยหยิบขึ้นมาเลยเนี่ย อืมใช้ได้ อันนี้เราก็มาหาทัพพีนะ เพื่อจะกินข้าว อ่าเห็นไหมฮะ ใครชอบก็ไม่เป็นไรฮะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะฮะผมไม่ว่า หรืออยากจะเข้ามาดูแบบไม่ชอบก็ได้นะครับ เสียบช้อนครับจึ๊บมาเสร็จแล้วฮะ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้นี่แหละ โอเค เสร็จแล้วครับกับข้าวพร้อมที่ทาน ทานไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
การเชื่อมต่อช้า การเชื่อมต่อช้า การแตะ การเชื่อมต่อ ปุ่ม ย้อนกลับ หน้าต่างแถบนำทาง การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน